เดี๋ยวหนังสือเล่มนี้ก็จะมอบให้ท่านไปแล้วไปอ่านในรถ
ครับผม อืม
หนังสือเล่มนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เครียดอ่านแล้วจะคลาย
อืม
สบายอ่านแล้วจะเครียด
อ๋อแต่เรายังไม่สบาย
ก็จะอ่านได้ไม่สบายก็อ่านได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจกกัน
นี่ หาค่าไม่ได้สาธุ
เดี๋ยวเราบูชา
ไปบูชา
ถืออยู่แล้ว นะกลับก็ อนุโมทนาครับที่สอนมาก็นำไปปฏิบัตินะครับเมื่อกี้ก็พูดกันเมื่อกี้หลวงพ่อบอกวันละอะไรนะ วันละสิบครั้งใช่ไหมเมื่อมีเวลาว่างใช้เวลาไม่มากอยู่แล้วสูดลมหายใจเข้าไป กั้นใจแล้วก็หายใจออกทางปากใช่ไหมครับของผมมีเลขผมผมจะสูดลมหายใจแล้วนับตอนสูดหายใจนับสี่หนึ่งสองสามสี่สูดเข้าไปแล้วกั้นไว้แปดนับหนึ่งถึงแปด
โอ้ยังดีใหญ่
เอ้ย
เรียกว่าพิสดารนะ
สี่เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดกั้นไว้แล้วก็แปดค่อยๆผ่อนมา
อ๋อ อ๋อ
ค่อยๆนับแบบนี้มันจะสติได้ไง
อ๋อพิสดาร
แต่ว่ามันจะเร็วเกินไป
ก็เรียกว่าดีกับอาตมาหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมเอามาจากโน่นมาจากต่างประเทศ
เลย
เออนายกรัฐมนตรีอินเดียเขาก็บอกแบบนี้ผมบอกว่าตรงกับศาสนาเรา สูดลมหายใจเข้ากั้นใจนิ่งหายใจออกเพราะเขาบอกเลือดลออกซิเจนจะขึ้นสมอง ไปเลี้ยงสมองสมองไม่ตาย แล้วเขาบอกว่าให้ให้พิสูจน์ไปที่ว่าเราเนี่ยถนัดหายใจรูจมูกข้างไหนอีกเนี่ยซับซ้อนไปโน่นเลยหลวงพ่อ
แล้ว
แต่ที่หลวงพ่อเนี่ยสุดยอดแล้ว
แล้ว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 สวดมนต์นี่มันก็ใช้ได้เพราะว่าสวดมนต์เนี่ยมันจะไปละลายเขาเรียกว่าไปขจัดไวรัสสมอง
กลางคืนก่อนนอน โอ้นี่สี่จุดศูนย์เลยนะเนี่ยนะ
เออ สมองเราเนี่ยมันบันทึกเรื่องราวไว้เยอะแยะแต่ว่าไวรัสมันลงเอามาใช้ไม่ได้
ใช่เยอะมากเลย อืม
ต้องสวดมนต์ให้ใจเป็นสมาธิสมาธิเท่านั้นที่จะขจัดไวรัสสมองได้
ใช่ใช่ เรื่องมันเต็มหัวน่ะหืม
เต็มหัวเลยต้องเอามันออกแล้วนะ
อืมเขาบอกให้ทำแบบนี้ชักนโปเลียนใช่ไหม
ใช่
ทำเป็นหลายร้อยลิ้นชักใช่ไหมแล้วก็ชักออกชักเข้าออกไปทิ้งไปชักไม่ออกเลยเนี่ย
นี่ ถ้าอย่างนี้นะท่านต้องคิดนะ
อืม
มือต้องว่าง
อืม
ทำแบบมือเห็นไหม
อืม
มือต้องว่าง
อืม
จึงจะหยิบทุกอย่างได้
อืม
จงทำใจให้เหมือนมือ
อืมฮึ
อย่ายึดถือไม่ยอมวาง
จ้ะ
ใช่ไหมท่านกำอะไรไว้ เวลาจะหยิบของใหม่ถ้าไม่วางของเก่า หยิบได้ไหม
ไม่ได้
ใจเหมือนกัน
เพราะของเก่ายังทำไม่เสร็จเลยหลวงพ่อ
ก็พระพุทธเจ้าพุทธเจ้าท่านบอกว่าทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง
อืม
พอจิตว่างมันจะพร้อมมือเราเนี่ยมันมันพร้อมที่จะหยิบอะไรได้ทันทีเลย นะพร้อม
ถ้าเริ่มของใหม่ของเก่ามาแล้วของเดิมอ่ะ
อันนั้นแหละก็
ปัญหาเดิมมันไม่จบอ่ะมันแย่ตรงเนี้ย
ผมก็ต้องอัตโนมัติสิ
อืม
เป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว
นับหนึ่งถึงสิบใช่ไหมเมื่อกี้
นับหนึ่งถึงสิบ
หลวงพ่อว่า ก็พยายามทำให้ได้นี่นับถึงสามก็โมโหแล้วเนี่ยทำไง
ก็ยัง นั่นแหละก็พยายามไป
ไปต่อ
พยายามสำเร็จแน่
หลวงพ่ออายุเท่าไหร่เนี่ย
แปดสิบสาม
อุ้ยแปดสิบสามแล้วเนี่ยนะ นี่นี่สวดมนต์ไปแล้วใช่ไหม
สวดไปสองรอบแล้วมั้ง
ให้สวดเยอะหน่อยเพราะยังโดนเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย
ท่านวิษณุก็สวดแล้ว
อะไรทั้งคู่แหละ นะต้องอดทนเนาะ
เออ
การรัฐบาลนี่โอเคไหมหลวงพ่อไหม
พอบารมีมันเยอะ
สถาบัน
บารมีมันก็ก็โอเคก็โอเคก็โอเค
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เนาะ
ถูกต้องแล้ว
เพราะทุกอย่างมันกำลังเปลี่ยนแปลงคนเรายังไม่ชินกับการเปลี่ยนแปลงอันนี้เนาะ
เราไม่มีความไม่มันมัน
ก็ผมเต็มที่อ่ะ
มันหลักธรรมดา
นะ
หลักธรรมดาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนให้ดีเพราะว่าหลัก
ขอให้ตัวแข็งแรงนะ
หลักหลักสัมมาวายามะนะ
จ้ะ
และในในในมรรคมีองค์แปดนะสัมมาวายามะมันมีอยู่สี่องค์ที่เราจะต้องผู้บริหารต้องทำหนึ่ง
อืม นะ
แก้ป้องกัน
อืม
แก้ไข
อืม
สร้างสรรค์
อืม
อนุรักษ์
อืม
นี่คือหลัก
คิด
ความเพียรชอบใน
ต้องคิด
หลักอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย
ลงแปด
สัมมาวายามะ
จ้ะ
ป้องกัน
อืมแก้ไข
แก้ไข สร้างสรรค์
สร้างสรรค์
อนุรักษ์
อนุรักษ์โอเครับครับ จ้ะครับ
สาธุ โอ้เกินกว่าสองนาทีเลย
ศึกษาธรรมะ อริยสัจสี่ทำงานแบบอริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคให้กับประชาชน
ถูกต้อง
นะครับ